เป็นปั๊มอิตาลีซ้ายขวาเลยนะครับพร้อมกับฝา Daytona เนี่ยชุดหลังก็จะมีปักข้างโลโก้แดงนะครับพร้อมกับโช้ค Öhlins ลองบิดดูนี่ดูแค่เปิดแค่ครึ่งคันเร่งพอเนี่ย ดูดิ torque มหาศาลอะ อ่ะอันนี้คือเขาจะตัดของเขาเองเพราะว่าล้อมันลอยอยู่ อ่ะวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถไฟฟ้ากันดูมั่งนะรถไฟฟ้าคันนี้นะครับเรียกว่า เอ เจ Sea Lion นะตัวนี้นะแต่เราแปะเทสลามาเนียนๆนะเหมือนเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรถจดทะเบียนได้นะครับ เอ เจ Sea Lion ตัวนี้นะเป็นรถขนาดกลางนะครับถ้า C Light เนี่ยมันจะตัวเล็กกว่านี้นะครับคันจะเล็กกว่านี้แล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้คือว่ามันขับอะความเร็วอะประมาณกลางๆร้อยห้าร้อยหกอะกำลังดีนะครับไม่ร่อนเหมือนแบบตัวเล็กเนาะแล้วก็ตัวนี้แบตเขาเนี่ยจะมีช่องเก็บแบตเยอะนะครับเก็บไว้ตรงนี้เนียนมากๆไม่ได้โผล่มาวางนี้เลยนะครับเก็บได้เยอะนะครับรุ่นนี้แล้วก็คันนี้เราส่งไปแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะมอเตอร์เดิมขี่ไม่ไหวนะครับ สองพัน วัตต์เดิมๆ สองพัน วัตต์นะแต่มอเตอร์เป็นเดิมโรงงานไงไม่ใช่เป็นแบบ คิว เอส นะตัวนี้เป็นมอเตอร์ คิว เอส สามพัน วัตต์นะครับ top speed เนี่ยที่ทำได้เนี่ยอยู่มาสักร้อยห้า ร้อยหกเดี๋ยวว่างๆเราจะทำคลิปให้ดูนะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยวิ่งยังไงนะก็จะมีกล่อง control เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่อยู่ข้างในนี้นะครับจะเก็บไว้ในนี้กับแบตลิเธียมมอเตอร์ สามพัน นะครับทำโดยพี่ชายผมเองพี่ตุ้มทีสปีดนะเจ้าเนี้ยตอนเนี้ยรถ drag เขาเนี่ยวิ่งอันดับหนึ่งแล้วนะตอนเนี้ยนะของรถไฟฟ้านะครับตอนนี้น่ากลัวนะน่ากลัวมากรถไฟฟ้าตอนนี้นะนี่แล้วก็จะมีชุดหน้าเนี่ยจะเป็นของพี่ตุ้มหมดเลยนะครับโช้คหน้าพร้อมกับล้อนะครับยางก็เป็น Pirelli นะครับเบิกมาใหม่ฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ก็จะมีเป็นปั๊มด้วยเห็นปะปั๊ม Stage Six นะครับแต่ไม่แท้นะบอกก่อนไม่แท้เพราะว่าของแท้เราหาไม่ได้นะครับก็จะมีหัว เอช วาย บี เป็นวาล์วปลดนะ อ่ะก็จะมีชุดข้างบนข้างบนนี้ก็จะมีเป็นปั๊มอิตาลีซ้ายขวาเลยนะครับพร้อมกับฝา Daytona เนี่ยเราหาฝาสีแดงไม่ได้ก็ใส่สีเขียวไว้ก่อนนะครับจริงๆอยากให้มันเข้ากับธีมล้อนะชุดหน้าแดงก็เป็นต้องเป็นฝาแดงแต่มันของมันหมดก็ใส่เป็นเดลหน้าเขียวไว้ก่อนอันนี้เบิกใหม่ทั้งหมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวาอิตาลีนะครับชุดหลังก็จะมีปักข้างโลโก้แดงนะครับพร้อมกับโช้ค Öhlins โช้ค Öhlins ตัวนี้มันเป็นของเวฟนะครับความสูงก็เดิมๆมันอยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบมั้งหรือว่าสามร้อยสามสิบเนี่ยแหละความสูงมันสูงเกินไปเราก็ส่งไปตัดมานะครับส่งไปตัดมาที่พี่กิมพระรามสามตัดดีมากๆเลยใช้งานได้ดีด้วยนะตัวนี้โช้ค Öhlins โดนไปเกือบ สองหมื่น แล้วโช้คเนี่ยแค่โช้คเดียวแล้วก็จะมีเนี่ยเห็นป่ะ swing arm เนี่ยเป็น ซี เอ็น ซี ของเดิมจะเป็น arm เหล็กไม่สวยนะครับใช้เป็น arm ซี เอ็น ซี เลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูฟังก์ชันดูหน้าจอวันนี้ก็จะเป็นอันนี้ยังเป็นหน้าจอเดิมอยู่เลยมันยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับมันก็จะมีเป็นโหมดนะตัวนี้ก็จะเป็นโหมด Eco ปรับโหมดได้สามระดับนะครับเหมือนเกียร์เกียร์หนึ่งก็มาวิ่งมาได้สักร้อยหนึ่งเกียร์สองก็วิ่งได้ร้อยสามสิบอย่างเงี้ยแล้วเกียร์สามก็คือแรงสุดเลย top speed เลยได้ร้อยหก ร้อยหกสิบ จี พี เอส นะเดี๋ยวเราจะไปลองดูจะวิ่งถึงหรือเปล่านะแต่พี่ตุ้มส่งงานมาประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูเอ้ยเสียงมอเตอร์ดิอ่ะเสียงมอเตอร์นะ ลองบิดดูนี่ดูแค่เปิดแค่ครึ่งคันเร่งพอเนี่ย ดูดิ torque มหาศาลอะไม่มีโหลดเลยน่ากลัวนะครับถ้าคนไม่เคยขับรถไฟฟ้านี่อันตรายมากๆเลยนะรถไม่มีเสียงอ่ะมันบิดแล้วมันพุ่งไปเลยนะ น่ากลัวมากๆเลยนะ อ่ะอันนี้คือเขาจะตัดของเขาเองเพราะว่าล้อมันลอยอยู่ อ่ะประมาณนี้นะดูดิ โอ้เห็นไหม รถไฟฟ้ายุคใหม่เนาะประหยัดพลังงานนะครับชาร์จแบตครั้งหนึ่งวิ่งได้ประมาณร้อยหนึ่งประมาณนี้ร้อยกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งถ้าเราบิดเล่นกันแบบสุดๆกันก็อาจจะเหลือแค่แปดสิบนะครับแล้วแต่เลยเหมือนคล้ายๆเหมือนรถบังคับอะประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้เลยถ้าใช้เยอะ top speed นานๆก็แบตก็ลดตามไปเลยนะครับอันนี้ก็มีจอบอกแบตหมดทุกอย่างนะครับ ประมาณนี้คันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้ขายนะแต่ว่าเอาไว้แบบว่าถ้าใครอยากได้ตรงนี้เดี๋ยวผมหาให้จัดให้นะส่งไปแต่งกับพี่ตุ้มด้วยนะก็เอาไว้ลอง test drive กันนะเดี๋ยวเบื่อค่อยมาขายคันนี้ก็หมดไปเยอะบอกตรงหมดไปเป็นแสนแล้วเพราะตัวรถอย่างเดียวก็เกือบหกหมื่นแล้วครับตัวรถเดิมๆมาเนี่ยอ่ะวันนี้ฝากไปด้วยนะครับร้าน Bancha.superbike นะครับติดตามผมหน่อยนะครับส่งหัวใจผมหน่อยนะก็จะมี TikTok นะครับ YouTube นะครับแล้วก็เพจร้านเราเนี่ยรถเรามีเยอะแยะมากมายนะครับลองเลือกซื้อดูนะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Max ตอนนี้ก็อัปเดตกำลังทำขึ้นมาใหม่กันหลายคันเลยนะครับติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ Bancha.superbike ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ